ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็มาเจอกับช่อง My Travel Farm อีกแล้วนะครับผม มื้อนี้นะครับเราก็มาพามาอัปเดตนะครับ อัปเดตอ่า เกษตรอีกหนึ่งทางเลือกของเราก็คือบ่อหอยนะครับผมบ่อหอยเชอรี่นะครับ พี่น้องตอนนี้เราได้เตรียมสระทั้งหมด เป็นสระขนาดนี้แหละครับผมขนาดนี้ทั้งหมด เจ็ดสระนะครับผมทั้งหมดเจ็ดสระนะครับผม ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยเอาพลาสติกนะครับพลาสติกมาร่องนะครับ เพื่อที่ปล่อยน้ำเข้านี่นะครับผม นะครับน้ำก็ไหลบ่แห้งนะครับแต่ว่าคอยปล่อยเข้านะครับ อันนี้คือบ่อที่สองนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดบ่อนะครับ เราจะปล่อยหอยขมกับหอยเชอรี่นะครับผม จะปล่อยหอยขมกับหอยเชอรี่นะครับผม เลยมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังนะครับ นี่คือบ่อหอยขมบ่อหอยขมกับบ่อหอยเชอรี่นะครับผม อันนี้คือบ่อแรกเข้านะครับ บ่อแรกเราก็ถือว่าเป็นการทดลองตอนนี้ ลูกหอยขยายเยอะมากนะครับผมขยายเยอะมากนะครับผม นี่นะครับหอยซองมาใกล้ๆนะครับเป็นจุดดำๆมันคือมีแต่ตัวหอยหมดเลยนะครับมันนะครับ ลูกหอยทั้งหมดเลยนะครับนี่ น้ำใสสะอาดพร้อมนะครับ น้ำใสมากนะครับผม เวลากินก็สิบ่ได้คิดว่าน้ำสะอาดบ่อหยังสินะครับผม คือเราเลี้ยงเองนะครับ เลี้ยงเองนะครับผม นะครับ วิธีการฟักเราก็สิ ใส่เก็บไข่หอยนะครับ เก็บไข่หอยมา มาใส่กระจาดบางสินะครับนี่ นี่คือไข่หอยที่เขาฟักแล้วนะครับ ฟักแล้วเขาก็จะล้นลงไปด้านล่างนะครับ ก็เลย มาอัปเดตสู่พี่น้องฟังนะครับ การเลี้ยงหอย ก็เป็นเกษตรอีกหนึ่งทางเลือกที่ ทางไม้เทอฟาร์มเขากำลังเฮ็ดแล้วก็กำลังทดลองนะครับ ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ผมมีทั้งหมดเจ็ดบ่อนะครับต่างที่เขาขุดไว้นะครับ ใส่รถเกตมาเกตแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาปรับแต่งแล้วก็ใช้พลาสติกมารองสินะครับ นี่คือบ่อที่สองนะครับเพิ่งเฮ็ดเสร็จร้อนๆนะครับมื้อนี้นะครับผม บอกสู่พี่น้องฟังนะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับก็ ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับในการเฮ็ดเกษตรนะครับ ผม ทำไปเรื่อยๆนะครับ บ่บ่ได้เร่งบ่ได้ฟ้าวนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆเรามีเวลาว่างเราก็มาทำนะครับ ผม อ่าเน้นๆเราก็ทำกินนะครับ เหลือกินเราก็ขายนะครับ ผมนี่เพราะหอยเชอรี่เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับผม แล้วโตเฮาเองเฮาก็มักกินพร้อมนะครับ เราเราชอบกินด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นหยังคือเลี้ยงหอยเชอรี่บ่ครับ เพราะว่าเฮามักกิน แล้วบัดทีนี้ยามไปซื้ออยู่นำตลาด เราไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจาก น้ำที่สะอาดบ่นะครับ เฮาก็กินแล้วก็คิดนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาเลี้ยงเองนะครับ น้ำเฮาก็นี่นะครับ ใสกิ๊กเลยนะครับ ใสแบบนี้เลย เพียงแต่ว่ามันเป็นสีน้ำสีแดงเนื่องจากว่า อ่า ใบไผ่มันหล่นลงมานะครับ พี่ พี่น้องใบไผ่มันหล่นลงมา มันก็เลย แต่ว่าน้ำก็ใสนะครับ นี่จังซี่เลยนะครับ มองเห็นตัวหอยเลย นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขยายออกไปเต็มเลยนะครับผม ด้านนู้นพร้อมนะครับผม เดี๋ยวในอนาคตฝั่งด้านนู้นเราอาจจะเป็นหอยโขเอ่อหอยโข่งนะครับ กับหอยปังนะครับผม หอยโข่งกับหอยปังนะครับผม แต่ด้านนี้ช่วงนี้เป็นอ่าหอยเชอรี่ให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ด้านนู้นเขาจะเฮ็ดเป็นหอยโข่งหอยปังนะครับ แล้วก็ หอยขมจะมีอยู่ทุกบ่อนะครับเฮากับพอหอยขมเขาจะขยายพันธุ์ช้าจักหน่อยพี่น้องเฮาก็เลยต้องเอามาปล่อยไว้ทุกทุกบ่อนะครับ บ่อนี้ก็ลงไปแล้วอ่า เฮาใส่บ่อละสองกิโลนะครับสำหรับหอยขมแม่พันธุ์หอยขมนะครับผม เป็นแม่พันธุ์หอยเกษตรนะครับ มีตำตัวใหญ่ๆนะครับ นี่กำลังนั่งถ่าเบิ่งน้ำนะครับ พี่น้องว่าน้ำสิ เต็มยามใดนะครับผม นี่คือหอย บ่อหอยเชอรี่นะครับผม ต้นทุนก็บ่สูงครับพลาสติกก็เมตรเมตรละสี่สิบบาทนะครับเราใช้ต้นทุนในการซื้อพลาสติกเนี่ยเอ่อ บ่อละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็ ต้นทุนไข่หอยนะครับเราซื้ออ่าไข่หอยมา อ่าลงบ่อนี่บ่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นทุนก็บ่อละสามร้อยกว่าบาทนะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปเรื่อยๆเรามีเงินเราก็ขยายออกไปอีกนะครับผมแต่ตอนนี้เราปรับแต่งพื้นที่รอแล้วนะครับผมเรามีเงินก็ค่อยๆลงไปนะครับผม น้ำกระพุนละครับมื้อแลงจั่งจะเต็มนะครับเพราะน้ำมันไหลคอยนะพี่น้องเพราะว่า น้ำมันไหลได้ส่ำนี้เพราะต่อมาจากไกลนะครับมันไกลกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับผม นะครับปื๊ดไปพุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมี ทำเสร็จแล้วเราก็จะเอากระเบื้องมาล้อมนะครับเพื่อบ่ให้หอยเขาออกไปข้างนอกเนื่องจากว่ารอบนอกนะครับมันเป็นหน้าเขานะครับถ้าหอยเชอรี่หลุดออกไปเนี่ยคือ <laughs> บ่ต้องพูดถึงนะครับ ข้าวเกลี้ยงหมดเพราะว่านี่นะครับ เราเอาแหนแดงนะครับเราเอาแหนแดงมาลงบ่อนี่ทุกวันนะครับ วันละครึ่งกิโลนะครับก็เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงนะครับ เกลี้ยงหมดเลยนะครับ ผม เขากินเก่งกินดีนะครับ ผมสำหรับแหนแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเอาจอกกับแหนอ่า อยู่ทะเลบัวแดงมาลงนะครับ ผมเพื่อที่เป็นอาหารทางเลือกของเขาอีกอย่างหนึ่งเพราะครับ เพราะว่าใช้เฉพาะแหนแดงนี่บ่บ่ทันนะครับ ไม่พอนะครับ เพราะว่าเขากินเก่งนะครับ เขาชอบแหนแดงแล้วเขาก็กิน เอาลงเท่าใดก็บ่เหลือนะครับ ก็เลยต้องไปเอาแหน กับจอกที่มันดอกใหญ่ๆนะครับ มาลงไว้พร้อมเพื่อให้เป็นอาหารทางเลือกนะครับ ผม การเลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ยพอเราลงทุนไปแล้วนะครับ ลงทุนซื้อพลาสติกกับลงทุนเนี่ยครับไข่หอยไปแล้ว เราไม่ต้องไปซื้ออาหารอะไรมาให้เขานะครับ เพียงแต่เราก็เอาจอกเอาแหนตามธรรมชาติมาลงให้เราจะไม่ให้อาอาหารปลาดุกใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ ผม เพราะว่าอย่างว่าที่ครับ ถ้าเราเอาอาหารปลาดุกมาลงนะครับ มันจะเฮ็ดให้น้ำเสียเร็วแล้วเราจะต้องเปลี่ยนน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็เฮาใส่น้ำ ประปาพร้อมนะครับ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำดังนั้น ถ้าเฮานำพืชน้ำมาลงนะครับ ถ้าเฮานำพืชน้ำมาลงนะครับ น้ำก็จะไม่เสียน้ำก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเฮาก็บ่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ผม นอกจากว่ามันเน่าอีหลีมันเหม็นอีหลีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์เนี่ยคือน้ำใสกิ๊กจังซี่เลยนะครับ ผม ส่วนตัวผมผมมักกินหอยเชอรี่นะครับ เอาไปตำกับส้มตำหรือเอาไปเฮ็ดกับเป็นลาบหอยอหย่างซี้นะครับ เอาไปก้อยนะครับ แต่ต้องบอกพี่น้องว่ายามกินเราก็ต้องเฮ็ดแบบสุกนะครับ พี่น้องเฮ็ดแบบสุกเพื่อที่เรากินแบบ อ่าไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ กินแล้วก็ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมนะครับ เพราะว่า ถ้ากินแบบดิบมันเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะมีอัปเดต เอ่อ เรื่องไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ บ่ได้ค่อยได้ถ่ายไก่นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มาขลุกอยู่กับฟาร์มหอยแล้วก็ ไก่ก็ยังเลี้ยงปกติยังลงปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เราด้วยนะครับเราจะได้เฮ็ดคลิปเกษตรทางเลือกนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ